สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องลูกหกล้มบ่อย เท้าแบนหรือเปล่า และดูยังไงว่าเท้าแบนค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าน้องเดวาเนี่ยตอนนี้สองขวบครึ่งค่ะ ล้มบ่อยมาก เดินก็ล้ม วิ่งก็ล้ม จนจะต้องใส่เสื้อผ้าเป็นกางเกงตลอดค่ะ เพราะว่าล้มจนแผลเต็มขาไปหมดแล้ว คุณแม่ก็เลยลองไปปรึกษาคุณหมอประจำตัวนะคะ เขาก็ดูว่าเนี่ยเท้าแบน เลยนัดหมอกายภาพด้านเท้าแบนของเด็กโดยเฉพาะให้ค่ะ พอมาถึงนะคะ คุณหมอก็ให้ลองเดินให้ดูก่อนค่ะ แล้วก็ลองสอบถามว่าพ่อแม่เนี่ยมีใครเท้าแบนไหม ซึ่งพ่อแม่นะคะไม่มีใครเท้าแบนเลยค่ะ คุณหมอบอกว่าน้องเดวาเท้าแบนค่ะ แต่ว่าเป็นเท้าแบนตามสรีระ ถ้าล้มบ่อยๆนะคะ ก็แนะนำให้ตัดรองเท้าค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ล้มก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่งจะวิ่งได้เดินได้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ และคุณหมอก็เช็คเท้าแบนนะคะ โดยการที่ยกนิ้วโป้งเท้าดันขึ้นมาค่ะ ถ้าเกิดมันมีส่วนเว้าขึ้นมาดูมีอุ้งเท้าเนี่ย เดี๋ยวโตขึ้น เท้าก็จะค่อยๆปรับขึ้น จะเริ่มมีอุ้งเท้าค่ะ ประมาณ ห้าถึงแปด ขวบ และคุณหมอก็เช็คจากส้นเท้าอีกครั้งด้วยค่ะ โดยการจับยืนหันหลัง แล้วก็วัดองศาของส้นเท้า ขาข้างขวาของน้องเดวาตรงค่ะ แต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยเอียงแค่สี่องศา คุณหมอจะตัดรองเท้าให้นะคะ เมื่อเท้าเอียงประมาณ เจ็ด องศาค่ะ ฉะนั้นน้องเดวานะคะ ก็เลยยังไม่ต้องตัดรองเท้าค่ะ แล้วก็อีกสักสามขวบเนี่ย ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ในระหว่าง หก เดือนนี้นะคะ ก่อนที่จะนัดเจอคุณหมออีกทีหนึ่งค่ะ คุณหมอก็สอนให้คุณแม่เนี่ยจับเท้าน้อง ห้า ท่าค่ะ ทำเช้าเย็นท่าละสิบที ตามนี้เลยค่ะ
ขอให้ขอให้ป้าหมอสอนคุณแม่อีกรอบนึงนะคะ โอเคไหม
ค่ะ ซ้อมนะอ่า
นะนอนหงายนะ
โอเค
คนเก่งอ่ะจุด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 
นอนหงายก่อน นอนหงายก่อน พลิกหงาย
อ่า turn around turn around ไหนลูกเดี๋ยวเราพลิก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 
โอเค
จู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 โอ้เก่งมาก
โอเคค่ะ
ท่าที่หนึ่งนะคะ มือนะคะ อุ้งมือจับนี้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
ค่ะ
ท่าที่สองก็ดันนี้ปุ๊บแต่งอเข่าชืดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดีไหม
ค่ะ
สบายไหมท่าที่สามมือนี้ดึงเข่าลงมา มือจับข้างในดันเสมอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทำสองข้างนะคะทำทุกอย่างต้องทำข้างหนึ่งก่อนแล้วค่อยทำอีกข้างหนึ่งนะ อย่าสับไปสับมานะท่าที่สี่ค่ะ
ค่ะ อ่ะคว่ำ
อ่าน้องเอวานอนคว่ำไหนคะคนเก่ง โอ้โห เก่งจริงๆ อันนี้เอวายังไม่ต้องสู้นะหมอยืดให้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคือท่าที่สี่นะคะ
ค่ะ
ท่าสุดท้ายน้องเอวา ยกขึ้นมายกขึ้นมาค้างไว้แล้วยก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 
ยกเองเลย ยกฮึบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งเก่งเก่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก่งมากอีกทีสิคะน้องเอวาอีกทีนึงค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก่งมากๆเลยคนนี้โอ้โหเนี่ย
ท่านี้นะคะจะช่วยให้เท้าไม่บิดเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่ให้นั่งขา W นะคะ ส่วนคนที่เท้าแบนนะคะ หมอแนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบรุ่น เอซิก ไกยาโนค่ะ สำหรับเท้าแบนโดยเฉพาะ อันนี้ก็คือช่วยได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะหาซื้อยาก บางทีการตัดรองเท้าอาจจะง่ายกว่าค่ะ ซึ่งการตัดรองเท้ากับคุณหมอนะคะ ประมาณ สองพัน บาทค่ะ และส่วนใหญ่เด็กจะเปลี่ยนไซส์อีกทีหนึ่งก็ประมาณ หก เดือนค่ะ แต่เด็กบางคนเนี่ยถ้าเกิดโตเร็วก็อาจจะเปลี่ยนไซส์เร็วกว่านั้นค่ะ ส่วนค่าที่ปรึกษาคุณหมอนะคะ ประมาณ สามร้อย บาทค่ะ และค่าโรงพยาบาลอีก สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คุณหมอบอกว่าตอนนี้นะคะ เด็กเนี่ยเป็นเท้าแบนกันเยอะมากค่ะ ลูกคุณหมอทั้งสองคนเนี่ยก็คือตัดรองเท้าใส่เหมือนกันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่ทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ